ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จะให้ดูตอนที่น้องนุกธนดลนะคะ เข้ามาในไลฟ์สดแล้วคอมเมนต์นะคะ มันจะมีความชัดเจนอยู่เสมอเมื่อได้ห่างกัน ความคิดถึงได้ทำงานอยู่เสมอ เต้าฉลามวาฬอ่ะทุกคนดูนะ เดี๋ยวแต่ว่าแม่จะปิดเสียงตอนที่อ่ะเป็นเสียงเพลงนะ
มาคอมเมนต์ค่ะ ความรักที่ฉันมี
ดูสังเกตท่าทางน้องปายนะคะ จ้องหาคอมเมนต์ของนุกธนดลว่าใช่ไหมนะคะ ดูสายตานะคะ เขิน มีคนเขิน นี่ นี่คือเขินนะ นี่คือเขินนะพยายามมองไปที่คุณโก้ธีรศักดิ์นะคะ อันนี้คือเขิน เนี่ย เนี่ย อันนี้คือภาษามือว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็โค้งหน้าลงนะคะนี่เขาสื่อถึงกันมองกันเขาสื่อถึงกันอยู่แล้ว สองคนเขามองตาแล้วก็รู้ใจนะคะ อันที่นี้มาฟังมาดูคอมเมนต์นะคะ ยิ้มหวานไปเลย ปายสวยตอนนี้สวยขึ้นมากๆ แม่ฮาน่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันน่ารักเนาะแม่ก็ตื่นเต้นไปด้วยว่าคนพิเศษของน้องปายเข้ามาในไลฟ์รู้หมดทุกวงการแหละ ฮึบไว้ปายอย่าเขินฮึบไม่ทันแล้วอาการไปหมดลูกสาว ลูกสาวเขิน เก็บทรงเต็มที่แต่ดันวันนี้ไม่มีแว่นชัดเจน นอกจากเห็นสายตาที่มองคอมเมนต์ เราสังเกตเห็นภาษามือคือขอบคุณ ดีใจ ดีใจ ดีมาก ส่งให้เพื่อนคู่บุญด้วยค่ะ ที่สุดแล้วล่ะคนนี้ เขินแหละลูกสาวดูออก สองคนนี้สายตาปิดไม่เคยได้ ฉัตรนภาธนดล ด้อมรอวันนั้นใจฟู อุ๊ย ไม่ได้ใส่แว่นดำซะด้วยเก็บอาการไงดีละทีนี้ ปิดไม่มิด บางครั้งการห่างกัน มันก็มีประโยชน์นะ มันทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น ชัดขึ้นจริงๆ ลูกชายน่ารักเสมอ พร้อมอยู่เคียงข้างหนูสองคนเสมอ อีกคนก็เข้ามาในไลฟ์ ส่วนอีกคนก็บอกไปญี่ปุ่น แล้วคิดถึงพี่ๆ เอฟ ซี ตอนที่ได้ไปเที่ยวด้วย คิดถึงกันเอง แต่อ้อมโลกอยู่นั่นแหละ คำว่านุกคือ คำว่านุกคิดถึงปาย ปายคิดถึงนุก พิมพ์ยากตรงไหน คู่รักอ้อมโลกรอเวลา มาบรรจบ ส่งภาษามือให้กันแล้วลูกเอ้ย เขารู้กันแค่สองคนภาษามือและการสื่อแววตา สถานะไหนไม่รู้รู้แต่ว่าต่างคนต่างคิดถึงกัน สอดส่องหาคอมเมนต์นุกทันทีไปเอ้ย เขาคิดถึงกันค่ะ คิดถึงมากด้วย คนตัวติดกันอ่ะเนาะ พอห่างกันก็จะประมาณนี้ ยายน้องยิ้มหวานจังเลยลูก คิดถึงกันมากใช่ไหมลูก ห่างกันหลายวัน การกระทำสายตาปิดไม่มิดเลยทั้งคู่จริงๆ คู่ชีวิตคือคู่บุญนะลูก น้องเขินทำไม ขอแชร์นะคะ ดูคลิปนี้วนๆไป ไม่มีเบื่อเลยเนาะ มีแต่ใจฟู มีรอยยิ้ม มีความสุขมากๆที่สุด น่าจะเป็นภาษามือที่เขารู้กันแค่สองคน สายตาปิดไม่ได้จริงๆ คุณแม่ร้องเสียงหลงเลย ก็แม่เขารู้ไง ใครคือคนพิเศษของน้องปายแววตามันฟ้อง ห่างแค่ตัวนะคะใจใกล้กันตลอด คงคิดถึงแหละ ห่างปุ๊บความคิดถึงทำงานปั๊บ ทั้งมือทั้งหัวทั้งสายตาเป็นอันว่าอนุญาตให้บัดดี้ซื้อได้ยิ้มหวานเลยนะปาย นี่แหละความชัดเจนที่ห่างกันนะคะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์จาก พี่ พี เอฟ ซี นะคะ ยังไงใดๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะคะ